รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี vivo เซลฟี่คมชัดทุก moment The Icon Group ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจักรบุ๋มเชิญยิ้มในรายการยกโขยงยกขยี้ตี 4:40ครับผมแหม ที่เห็นด้านหลังนะครับแม่น้ำที่กำลังไหลสวยๆเอื่อยๆบรรยากาศสบายๆที่นี่คือหนองคายครับคุณผู้ชมครับผมมาหนองคายทั้งทีแสดงว่าผมต้องมีอะไรดีมาฝากคุณผู้ชมใช่ไหมครับแน่นอนครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปทานอาหารอร่อยอร่อยและพาไปเยี่ยมชมไปเดินชมบรรยากาศตลาดที่หนองคายกัน อยากไปแล้วใช่ไหมล่ะรออะไรนะครับไปสิครับผมยกขยงยกขยี้หนองคายนะจ๊ะเธอ <laughs> ไปไปไป อยากจะแนะนำเมนูอะไรแม่จ๋า
แม่เสนอ signature ของร้านก่อนค่ะ
อ่ะ signature เป็นอะไรครับคุณแม่
ถ้าเกี่ยวเป็นปลาคือซี่โครงปลาย่าง
ซี่โครง
ซี่โครงปลาย่างก็คือมันอยู่ส่วน กลางของปลานั่นแหละก็เหมือนซี่โครงหมูนั่นแหละ
ก็ เป็นเนื้อติดกระดูก
เนื้อติดกระดูกค่ะ ค่ะค่ะอันนี้คือ
อันนี้เป็นปลาอะไรแม่จ๋า
ปลาหนังปลาโจกค่ะ
ปลาโจกเป็นปลาหนังนะ
อันนี้คือซี่โครงแท้ๆเลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ปล่อยปลาลงไปเลย
ปลานี่ไซส์8 โลนะปลาโจก
ค่ะ ค่ะ ปลาโจกค่ะปลาโจกค่ะ
ปลาโจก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 ไซส์8โลนี่ตัวใหญ่นะ
ค่ะใช้8 โลค่ะ
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group
และช่วงนี้ครับยกขยงติดดาวกับผมจักรบุ๋มเชิญยิ้มครับอยู่ที่จังหวัดหนองคายอยู่ที่ร้านบุญชูไม่ได้อยู่คนเดียวครับอยู่กับเจ้าของร้านคุณแม่แสนสวย ลิซ่าแบ็คพิง <laughs> คุณแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม มาหนองคายต้องแวะร้านคุณแม่ ร้านคุณแม่นี่เป็นที่เลื่องลือชื่อเสียงขจรกระจายดังมากๆเลยคุณแม่ร้านคุณแม่ทำไมมีแต่คนพูดถึงถ้ามาหนองคายต้องมาบุญชูถ้ามาหนองคายต้องมาบุญชูทำไมคุณแม่คะ
คือร้านแม่คือขายคุณภาพ และชื่อเสียงก็เขาขายตัวเขาเอง
ครับ
แขกที่มากินเขาประทับใจแล้วก็บอกต่อกัน
ครับผม
ค่ะมาหนองคายนี่สมมติว่าเขาบอกกินอาหารร้านไหนมันเด้งร้านแม่ร้านแรกแล้วเขาก็ปักหมุดมาเลยประมาณนี้ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นร้านอันดับต้นๆของจังหวัดหนองคาย
ใช่อย่างนั้นค่ะ
ความใส่ใจในวัตถุดิบที่เลือกสรรเลือกเฟ้นมาให้กับลูกค้าแม่ มีความใส่ใจมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับของที่เอามาให้ลูกค้าทานแม่จ๋า
ค่ะ โอเคว่าอาหารร้านเรามันก็ของอร่อยอยู่ที่คนชอบ
ครับ
แต่คนที่มาร้านบุญชูส่วนมากเขาตั้งใจมากินปลา
กินปลา
ถ้ามาปุ๊บไม่มีปลาเขาออกเลยทั้งที่มีอย่างอื่นเยอะแยะไม่มีถ้าไม่มีปลาไม่กินแต่ปลาน้ำโขงนี่มันอร่อยอยู่ในตัวของมัน
ครับผม
เพราะว่าแม่น้ำโขงมันเป็นแม่น้ำที่สะอาด
อ่า
น้ำไหลลงทะเลทุกวันน้ำไม่ขัง
ครับผม
ปลาเลยไม่คาวเฉพาะปลาลวกจิ้มซีฟู้ดจิ้มเต้าเจี้ยวเฉยๆก็ไม่คาวค่ะ
อืม อ๋อเหรอปลาน้ำโขงที่ว่าไม่คาวเพราะว่าอ๋อถ้าเป็นแม่น้ำ
น้ำมันสะอาดค่ะ
น้ำมันไหล
น้ำมันลงทะเลทุกวันค่ะ
แล้วปลาก็จะมีความเป็นแบบเนื้อมันจะแน่นหน่อยเพราะมันเป็นแม่น้ำที่มันใหญ่นะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณแม่ครับวันนี้มีเมนูกี่เมนูครับคุณแม่
3 เมนูค่ะ
ครับผมอยากจะแนะนำเมนูอะไรแม่จ๋า
แม่เสนอ signature ของร้านก่อนค่ะ
อ่ะ signature เป็นอะไรครับคุณแม่
ถ้าเกี่ยวเป็นปลาคือซี่โครงปลาย่าง
ซี่โครง
ซี่โครงปลาย่างก็คือมันอยู่ส่วน กลางของปลานั่นแหละก็เหมือนซี่โครงหมูนั่นแหละ
ก็ เป็นเนื้อติดกระดูก
เนื้อติดกระดูกค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะอันนี้คือปลาหนังปลาโจกค่ะ
อันนี้เป็นปลาอะไรแม่จ๋า ปลาโจกเป็นปลาหนังนะ
อันนี้คือซี่โครงแท้ๆเลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ซี่โครงของปลาเลยค่ะ
เนื้อแน่นๆนะเนาะ
ละด้วยที่ปลามันอร่อยอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ทำไว้ของเราขายดีมากแต่ทำไว้มันคุณภาพก็ไม่เต็มร้อย
ครับ อ่าฮะ
ต้องแขกมาสั่งเราก็ย่างไฟย่างถ่าน
อืม เอานี่เตาถ่านด้วย
มันก็ เตาถ่านแน่นอนค่ะ
มันจะได้ความหอมของถ่าน
ไฟอ่อนๆมันจะได้หอมกลิ่นถ่านค่ะ
อันนี้ปลาโจกครับผมปลาโจกลองนะแม่นะ
ปลาโจกค่ะ ลองเลยอร่อยมาก
ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาจะเป็นพวกขี้ปลาแซลมอนแต่ของเราเป็นกระดูกปลาโจก
ค่ะกระดูกปลาโจกค่ะ
อ่า น้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะน้ำจิ้มแจ่วตาแดงพริกผงเราก็คั่วเอง
น้ำจิ้มแจ่ว พริกคั่วเองนะแม่นะ
ค่ะแล้วก็ใส่กับมะขามเปียก
โอ้โหดู
ลูกลองดูนะมันจะ
กระดูกนะแม่นะ
มีกระดูกนิดหน่อยแต่ไม่เยอะหรอกค่ะ
แต่เป็นกระดูกอ่อนนะแม่นะ ลอง หอมหอม อืม อืม อืม
หอมไหม
อืม ข้าวเหนียวสักปั้นมาเลยแม่เฉียบเลย
ข้าวเหนียวอันนี้เหมาะกับข้าวเหนียว
ใช่ใช่สุดยอดมากๆเลยครับผมนี่ ดีเดี๋ยวลองน้ำจิ้มอันนี้ซีฟู้ด
ซีฟู้ดซีฟู้ด
นะฮะ ซีฟู้ด ลองครับน้ำจิ้มดีแจ่วดีผมบอกให้นี้ว่าแจ่วดี
ค่ะ ค่ะ
แจ่วมีความหอมมาก
แต่ละอย่างมันก็จะมีความอร่อยของมัน
เมนูต่อไปครับคุณแม่ครับผม
เมนูต่อไปคืออันนี้คืออาหารเวียดนามค่ะ
อันนี้เป็นเวียดนามแล้วเนาะ
ปอเปี๊ยะเผือกอันนี้อาหารของภาคใต้ของเวียดนามไส้ง่อน
ครับ ไส้ง่อนอันนี้เป็นอาหาร
ค่ะอันนี้ก็ประจำชาติเวียดนามของภาคใต้เป็นอาหาร
ประจำชาติ ประจำ ของภาคใต้ไส้ง่อนจะอยู่ภาคใต้
ค่ะ ค่ะเลย
น้ำจิ้มนี่มีอะไรบ้างแม่
น้ำจิ้มมี
น้ำจิ้ม
แค่ค่อยมีน้ำตาลเคี่ยวแล้วก็มีโขลกกระเทียมกับพริกใส่
อ่าฮะ
น้ำส้มนิดหน่อย
อ๋อน้ำส้มเป็นน้ำส้มสายชู
ใส่ซูเขาเรียก
สายชู
ลองดู
จะออกเป็นเปรี้ยวหวาน
อันนี้มีเวลามีงานอยู่หนองคายผู้ว่าจะสั่งปอเปี๊ยะเผือกร้านบุญชูไปโชว์ไปไว้ให้คนหยิบทานอะไรแบบนี้
โคตรอร่อยบอกเลย
อร่อยอร่อยมากหอมมาก
มันมากหอมมากจริงๆดีจริง
หอมมากหอมกลิ่นเผือกมากเลยค่ะ
ดูได้ไหม
เผือกล้วนๆเลยค่ะเผือกล้วนๆค่ะ ค่ะ
หอมหอมนี่แล้วก็แบบมันพอทานจิ้มน้ำจิ้มไปพอดีเลยนะแม่นะ
ค่ะค่ะถ้าลูกเลี่ยนนะก็มีแตงมาให้อยู่มีแตงผักสลัดมาให้ถ้าเลี่ยน
ดีเลยแม่ อ๋อ แต่ไม่เลี่ยน
ค่ะ
อร่อยอร่อยพอดีเลยแม่จ๋า
งั้นก็ผักนี้ก็แกเลี่ยนได้อยู่
อันนี้ก็คือผักแหนมมานะแม่เนาะอ่ะเมนูต่อไปแม่จ๋า
ค่ะตอนนี้ภูมิใจนำเสนอผัดฉ่าปลาคังค่ะตรงนี้ให้ลูกรู้ว่าปลาคังร้านบุญชูไม่คาว1,000,000%ไม่ใช่100% 1,000,000%
เนี่ยนั่นนะ
เรื่องจริงเพราะว่าปลาคังร้านเราเป็นปลาคังแท้ๆของแม่น้ำโขง
อ่าฮะ
แม่น้ำโขงถ้าเป็นน้ำที่สะอาดยังไงก็ไม่คาวแต่ที่คาวที่เจอคือปลาคังเลี้ยง
อ๋อ
แต่เราซื้อปลา คนขายปลาเขาบอกอย่าเอาปลาเลี้ยงไปขายร้านบุญชูเขารู้หมด
ครับ
ปลาคังแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงมันลึกน้ำมันขุ่น
ครับ
มันจะอยู่ใต้ๆแล้วมันไม่โดนแสงแดดตัวมันจะเป็นสีเทาหางจะเป็นสีแดงๆ
อืม อืม
แต่ถ้าปลาคังเลี้ยงเขาเลี้ยงอยู่ผิวน้ำใส
อ่า
มันโดนแสงพระอาทิตย์ส่องลงมาปลาคังจะหนังดำปิดปีถ้าเราดูปลาหนังดำเราไม่ซื้อเด็ดขาดและจะไม่มีคาวค่ะ
อืม นี่ไงผู้เชี่ยวชาญด้านปลาหนัง
ไม่มีคาว มีแต่คาวเดียวหมด
<laughs> มีแต่คราวเดียวหมดต้องลองแบบที่คุณแม่เขาบอกเลยนะว่า การันตี1,000,000%
1,000,000%ไม่คาว
ว่าที่นี่ไม่คาวลองหนังเลย
หนังมันหนึบดีอร่อย
ลอง
ลองดูลองดู
ปกติเป็นคนชอบทานปลาคังมากๆคุณแม่แต่ว่า
ค่ะ
หลังๆมาจะไม่ทานเพราะไปเจอของคาวไงแม่
ค่ะค่ะค่ะลูก
ใช่ใช่ไปเจอของคาวก็เลยแบบอุ้ยไม่กล้าแต่ถ้าคุณแม่การันตีมาแบบนี้เนี่ย
การันตีการันตีลูกการันตีแน่นอน
ต้องจัด อันนี้หนังๆนะคุณผู้ชมนะ
แม่เป็นคนกินหนัง
อืม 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 มีพวกตะไคร้
มีตะไคร้มี มะกรูดพริกแห้งมีกระเทียม
อืม
ปั่นใส่กันแล้วก็ไทย
ไอ้พวกนี้ดับ
ใจอ่อน
คาวดีแต่จริงๆมันไม่คาวอยู่แล้ว
ดับคาวแต่จริงไม่คาวปลาลวกก็ไม่คาวปลาคังลวกก็ไม่คาว
ไม่คาวไม่คาวอร่อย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 โอเคโอ้โหอร่อยจริงๆคุณผู้ชมครับผมมาร้านบุญชูต้องสั่งอาหารที่คุณแม่แนะนำอย่างนี้นะผมถือว่าเป็นของที่ผมไม่เคยทานกระดูกปลา
ซี่โครงปลาย่างค่ะ
ซี่โครงปลาย่างนะครับต้องทานกับน้ำจิ้มที่เขาเรียกว่าเป็น
น้ำพริกตาแดงแล้วก็
น้ำพริกตาแดง
ซีฟู้ด
แล้วก็ซีฟู้ด
ค่ะ
มันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อแล้วก็ปลาที่แม่การันตี1,000,000%ว่าปลาแม่น้ำโขงที่นี่ไม่มีคาว ฝากร้านเลยแม่จ๋าอยู่ที่ไหนจ้าร้านแม่
ค่ะ ก็ขอฝากร้านบุญชูไปกับลูกค้าทุกๆคนที่มาหนองคายด้วยนะคะ
ครับผม
ถ้ามาหนองคายก็คือ ร้านอาหารเราชื่อครัวบุญชู
ครับ
ตั้งอยู่ หน้าด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ
เอาเป็นว่ารสชาติอาหารโกหกผมไม่ได้ถ้าผมบอกว่าอร่อยคืออร่อยนี่คือยกโขยงติดดาวครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปเดินตลาดกันตอนนี้ผมขออนุญาตทานอาหารกับแม่ก่อนนะจ๊ะจุ๊กรูขออนุญาตแล้วแม่นะขอบคุณครับแม่เราไปก่อนแม่จ๋าขอบคุณครับโอ้สวัสดีครับผมร้านเจ๊นงตลาดสด
ค่ะ
คุณแม่ซื้อปลากับ เจ๊นงนี่นานยังครับ
นาน
เกือบ30 ปีแล้วมั้ง
<laughs>
หรือจะ 30 แล้ว
เขาเป็นแม่ค้าที่ซื่อสัตย์เขาก็รักษาคุณภาพร้านเราไปได้ดีมันก็เอื้อเขาก็ขายดีเขาไม่กล้าเอาปลาไม่
ไม่
อย่างนี้
สดให้เรา
ถ้าเป็นปลาน้ำแข็งก็ไม่ให้ จะเอาปลาสดให้อย่างเดียว
ก็คือปลาที่เขาหามานี่แหละแต่บางที่เขาเอาไปใส่น้ำแข็งก่อน
ปลาทุกเช้า ค่ะตอนเช้ามา
ค่ะ
แต่ร้านนี้ไม่มีผ่านน้ำแข็ง
ไม่มีผ่านน้ำแข็ง
ค่ะ
ต้องสดเท่านั้น
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
vivo V23 e 5G เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงวันนี้เป็นเมนูที่หลายคนก็ไม่ค่อยได้ยินโดยเฉพาะผมก็ไม่ค่อยได้ยินแกงปลามะเฟือง
ค่ะ ค่ะแกงปลามะเฟืองค่ะ แต่แกงมะเฟืองนี่โปรโมทนิดหนึ่งนะท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์มาทานขึ้น Facebook ส่วนตัวเลยว่าเป็นแกงที่อร่อยมากของร้านบุญชู
จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงค่ะท่านจุรินทร์ขึ้น Facebook เลยค่ะ
วันนี้สะดวกทำให้ผมทานไหมครับ
ได้ได้ค่ะ
ทำให้จกบทานนะ
ได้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 
ได้ไหมจ๊ะแม่จ๋า แกงปลามะเฟืองอร่อยขนาดไหนตามไปชมครับคุณผู้ชมครับผม
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบอาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่าน
อ่ะแล้ววันนี้เมนูที่คุณแม่จะทำให้ผมทานนี่เป็นเมนูอะไรแม่จ๋า
ก็คือแกงมะเฟืองค่ะ
แกงมะเฟืองปกติไม่ค่อยมีใครทำนะแม่
ก็เป็นอาหารเวียดนามไง
มันรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
เวียดนาม รสชาติมันจะเปรี้ยวนิดๆมันจะหอมกลิ่นมะเฟืองมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเหมือนมะนาว
ใส่มะเฟืองอย่างเดียวเหรอ
ใส่มะเฟืองอย่างเดียวค่ะ
และใส่อะไรอีกเนื้อสัตว์
ก็มีปลาก็มีข่ามีตะไคร้มีอะไรทุกอย่างหมดแต่ว่าเพียงของเปรี้ยวก็คือมะเฟือง
อ๋อคือพามาเดิน อ๋อที่พามาเดินก็คือจะมาซื้อปลา
แล้วก็คือค่ะ คือมาประจกก่อนประจก
ทำไมต้องมาร้านนี้แม่
ร้านนี้เป็นร้านประจำของแม่แม่ซื้ออยู่ร้านเดียวนี่แหละคือเขาไม่ย้อมแมวขาย ปลาไม่ดีเขาไม่กล้าขายให้แม่หรอก
โอ้สวัสดีครับผมร้านเจ๊นงตลาดสด
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ซื้อปลากับ เจ๊นงนี่นานยังครับ
นาน
เกือบ30 ปีแล้วมั้ง
<laughs>
หรือจะ 30 แล้ว
เขาเป็นแม่ค้าที่ซื่อสัตย์เขาก็รักษาคุณภาพร้านเราไปได้ดีมันก็เอื้อเขาก็ขายดีเขาไม่กล้าเอาปลา
ไม่
แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นปลาน้ำแข็งก็ไม่ให้
ไม่สดให้เรา
จะเอาปลาสดให้อย่างเดียว
อ๋อปลานี่ก็คือปลาสดกับปลาฟีด
ค่ะ
ถ้าอันนี้คือปลาน้ำแข็ง
อันนี้คือปลาน้ำแข็งไม่ใช่น้ำแข็งที่เขาหาได้ตอนเย็นแล้วใส่ตู้เย็นเอาไว้แต่เราไม่ให้
อ่ะ ไม่ให้
จะเอาปลาสดให้อย่างเดียว
ก็คือปลาสดก็คือปลาที่เขาหามานี่แหละแต่
ปลาทุกเช้า ค่ะตอนเช้า
มา
บางที่เขาเอาไปใส่น้ำแข็งก่อน
มา
ค่ะ
แต่ร้านนี้ไม่มีผ่านน้ำแข็ง
ไม่มีผ่านน้ำแข็ง
ค่ะ
ต้องสดเท่านั้น
สด
เพราะอะไรต้องใช้ปลาสดๆแม่
เพราะปลาสดมันก็จะคุณภาพมันก็จะอร่อยหวานถ้าปลาแช่น้ำแข็งก็ยังพอได้แต่ถ้าแช่ฟิตคือ ความฟิตของน้ำแข็งมันจะทำให้ปลาจืดไปเลยไม่มีรสชาติเลย
อ๋อเพราะตัวไอ้ความเย็นที่มันไปอยู่ในเนื้อปลาเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ มันอยู่ในเนื้อปลาเป็นเกล็ดน้ำแข็งมันดึงรสชาติออกไปค่ะ
มันดึงรสชาติออกไป โอเคแล้วไอ้แกงมะเฟืองนี่ใส่ปลาอะไรแม่จ๋า
ใส่ปลาโจกเหมือนกัน
นี่ปลาโจกเนี่ย
ปลาโจกมันจะหอมค่ะปลาโจกจะหอมจะนุ่มค่ะค่ะค่ะ
ตัวนี้นะ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยไซส์นี่กี่โลครับเนี่ย
อันนี้6 โลกว่า
6 โล
ที่เอาไป8 โลกว่า
อ๋อนี่สั่งแล้วเหรอ
สั่งไปแล้วค่ะตอนเช้ามาสวยๆเขาต้องคัดไปส่งแม่ก่อน
ไปแล้ว
เหรอ
เหลือนั้นก็ค่อยๆขายค่อยๆขายไปให้คนซื้อกิน
ค่ะ
แม่ดูภาคภูมิใจกับวัตถุดิบที่เราคัดสรรไปนะแม่นะถ้าอยากกินของดีของสดต้องไปที่ไหนจ๊ะ
ร้านครัวบุญชูอย่างเดียวค่ะ
การันตีแบบนี้ครับของดีของสดปลาที่มีคุณภาพผักมีคุณภาพต้องร้านบุญชูที่ หนองคาย
ค่ะ
เอาปลาโจกครับผมเดี๋ยวไปส่งที่ร้านนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า
ขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับผมนี่ตลาดโพไซไป
ค่ะ
อ่ะน้ำเดือดแล้วแม่จ๋าทำอะไรต่อจ้ะแม่
น้ำเดือดเราก็ปล่อยปลาลงไปเลย
ปลานี่ไซส์ 8 โลนะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาโจก
ปลาโจกค่ะปลาโจกค่ะ
ปลาโจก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 ไซส์8 โลนี่ตัวใหญ่นะ
ค่ะใส่ 8 โลค่ะใสปิ๊งเลยเห็นไหมเนื้อน่ะ
เป็น เนื้อดีเลย
เนื้อสดมันจะใสปิ๊งเลยค่ะ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ช่วงนี้ครับช่วงชิมขโมงโฉงเฉงอยู่ที่ร้านครัวบุญชูจังหวัดหนองคายครับคุณผู้ชมครับผมเมนูในวันนี้รับประกันได้ว่าเด็ด เผ็ดจัดจ้านที่ร้านนี้แน่นอนวันนี้เมนูที่จะทำ
เมนูที่จะทำก็คือต้มมะเฟืองค่ะแกงถ้าเรียกบ้านๆก็คือแกงมะเฟืองค่ะ
ครับผมอร่อยไหม
โคตรอร่อยเลยค่ะ
ผมจะมีคนมาการันตีความอร่อยอีก3ท่านครับผมท่านแรกนะครับวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่นะครับผมประจำจังหวัดหนองคายเลยท่านอลงกรณ์รัชตะเมธีนะครับผมรองนายกเทศมนตรีนะครับเมืองหนองคายแล้วก็ผู้ใหญ่พรครับเป็นประธานที่ปรึกษาของสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็พี่นพคณาครับพี่นพคณาเขาก็มาด้วยเขามาจากสหกรณ์โคนมหนองโพเหมือนกันจ้าสวัสดีครับทั้ง 3ท่านเลยครับสวัสดีครับผมนี่เมื่อกี้ได้ยินชัดเต็มสองหูเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
แกงอะไรนะ
แกงมะเฟืองค่ะ
แกงมะเฟืองโคตรอร่อย
ค่ะ ค่ะ
แกงมะเฟืองโคตรอร่อยแน่ ร้านนี้เป็นที่รู้จักนานยังครับท่านรอง
โอ้ร้านนี้เปิดหลายปีนะฮะเป็นร้านที่คนหนองคายจะเป็นเขาเรียกว่าฝากท้องกันไว้ที่นี่เยอะครับเพราะหนึ่งคุณภาพเรื่องอาหาร
ครับผม
นะครับจะสดทุกอย่างปลาเครื่องปรุงนะครับก็จะเป็นอาหารที่สดและคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับราคาก็ไม่แพงมาก
ไม่แพง
ใช่ครับ
สมมุติว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ลอยกระทงของขายกันอยู่40-50 ไปอัพเป็น100กว่า
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เพราะหนองคายเขาจะมีเทศกาลทั้งหมดทุกเดือนฮะเขาเรียกว่า
ทุกเดือน
ฮีด12คลอง14ครับเดือนหนึ่งก็จะมีประเพณีหนึ่งครั้งครับทุกเดือนครับ
ประเพณีที่ออกพรรษาก็จะเป็น
ทั้งปีครับ
บั้งไฟ
บั้งไฟพญานาคครับ
พญานาคปรากฏการณ์เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เดียวของโลก
ครับ ที่เดียวของโลกครับต้องมาดูด้วยตาตัวเองครับ ครับ
เสื้อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เสื้อ
ใช่ครับ
สุดยอดแล้วหนองคายเป็นไงครับหนองโพ มาหนองคายครั้งแรกไหมครับ
ดีครับ ก็ ชื่นใจที่ได้มาพบปะพี่น้องชาวหนองคาย
ครับผม
แล้วเราก็ได้เอาสินค้าผลิตภัณฑ์นมหนองโพ
นี่นะ
ซึ่งมีหลายรสชาตินะครับ ไม่ว่าเป็นจืดหวานช็อกโกแลตกาแฟ
ครับผม
หรือท่าน จะผ่านไปที่สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ไปชิมมิลค์เชคโยเกิร์ตนมขวดนะครับ อร่อยมากโดยเฉพาะมิลค์เชคนี่สุดยอดครับ
ครับ แต่วันนี้ครับเมนูที่ครัวบุญชูโดยคุณแม่จ๋าวันนี้คุณแม่จะทำเมนูนี้เรียกว่าเป็นเมนูเด็ดประจำร้านเลย
ก็เด็ดค่ะเด็ดค่ะ
น้ำซุปเห็นว่าเป็น
เพราะว่ามันไม่มีที่อื่นค่ะมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูครับคุณแม่ครับผมวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างจ๊ะแม่จ๋า
ก็มีน้ำซุปสูตรพิเศษของร้านเรา
ครับผม
สองคือปลา โจกสดๆค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือหอมแขกค่ะอันนี้คือรากผักชีค่ะ
ครับผม รากผักชีครับผม
ค่ะ กล้วยตานีค่ะ
มีมะนาวด้วยนี่แม่
แล้วก็คือ ความเปรี้ยวของมะเฟืองนี่มันก็ไม่ถึงเท่าไหร่
อ่าฮะ
เปรี้ยวมะเฟืองมันจะมีหอมกลิ่นมะเฟืองแต่ถ้าเปรี้ยวจริงๆเราก็ต้องเติมมะนาวอีกนิดหนึ่งค่ะ
ให้ความแหลมของมะนาวไปหน่อยนึง
ค่ะให้มันจัดจ้านแล้วก็จะเติมด้วยพริกผงที่เราคั่วเองค่ะ
พริกนี่คั่วเองด้วย
คั่วเองคั่วเองค่ะคั่วเองค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยครับผมหอมนะแม่นะ
แล้วอันนี้มันก็จะเป็นพิเศษอีกค่ะ
นั่นคือ
อันนี้คือมันจะรวมด้วยมันมี ผักชีฝรั่ง
ครับ
แล้วก็มีใบขมิ้น
ก็คือส่วนผสมที่คุณแม่ว่ามาก็นี่เลยเอามาใส่ให้มันลงตัว
ค่ะ ค่ะ
จะช้าอยู่ใยเลยคะคุณขา
ค่ะก็เปิดไฟแล้วค่ะ
จัดเลยครับคุณแม่
ใส่น้ำซุปลงไปเนาะค่ะใส่น้ำซุปลงไป
ใส่น้ำซุปลงไป โอเคท่านรองครับผมเมนูนี้ท่านรองการันตีไหมครับว่าอร่อย
อร่อยครับมาชิมมาแล้วครับก็รสชาติจะครบทุกรส
ฮะ
เปรี้ยวหวานมันเค็มมีหมดเลยครับสุดยอดครับ
สุดยอดเลย สุดยอดเลยน้ำเดือดแล้วแม่จ๋าทำอะไรต่อจ้ะแม่
น้ำเดือดเราก็ปล่อยปลาลงไปเลย
ปลานี่ไซส์ 8 โลนะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาโจก
ปลาโจกค่ะปลาโจกค่ะ
ปลาโจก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 ไซส์8 โลนี่ตัวใหญ่นะ
ค่ะใส่ 8 โลค่ะใสปิ๊งเลยเห็นไหมเนื้อน่ะ
เป็น เนื้อดีเลย
เนื้อสดมันจะใสปิ๊งเลยค่ะโอเค
โอเคนี่ใส่หอมแดงนะแม่นะ
ค่ะใส่หอมแดง
ใส่หอมแดงแล้วใส่อะไรต่อจ๊ะ
แล้วใส่กล้วยค่ะ
กล้วย เป็นกล้วยดิบเนาะ
ค่ะ
กล้วยดิบ
แล้วก็รากผักชีให้มันหีอม
รากผักช ให้มันหอม
ค่ะ
หลังจากนั้น
แล้วก็มะเฟืองค่ะมะเฟืองค่ะ
มะเฟือง ใส่ทุกอย่างลงไป
มะเฟืองลงไปแค่นั้นแหละ
ท่านรองครับผมการท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคายเนี่ย one day trip นี่สามารถเที่ยวที่ไหนได้บ้างครับ
ของหนองคายก็จะเป็นลักษณะเป็นงานทำบุญนะครับสายบุญก็วัดจะเยอะหน่อยนะฮะก็จะมี9วัดที่เป็น9สอนะฮะ
ครับผม
ก็มีหลวงพ่อพระไสยเป็นหลักนะครับก็ต้องมาใครมาถึงหนองคายต้องมาไหว้หลวงพ่อพระไสย นะครับ
อ่ะตอนนี้ครับมาถึงหนองโพครับฝากสิ่งดีๆให้คุณผู้ชมเลยครับหนองโพ
ครับ ทางหนองโพก็วันนี้ก็ได้มาท่องเที่ยว จังหวัดหนองคาย ก็อยากเชิญชวนพี่น้อง จากจังหวัดต่างๆที่ได้มาท่องเที่ยว
ครับ
จังหวัดหนองคายก็มาแวะโคบุญชูเป็นร้านอาหารระดับจังหวัด
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็ขอฝากสินค้าผลิตภัณฑ์นมหนองโพ
ครับผม
ทุกชนิดด้วยนะครับที่โคบุญชูเดี๋ยวจะมีไอศครีมโยเกิร์ตนม
อ่าฮะ
UHT นมพัชไลจะมาฝากขายครับครับขอบคุณมากครับ
อ๋อสุดยอดเลยครับผมนะฮะก็ตอนนี้เดือดแล้วแม่จ๋าใส่อะไรต่อจ้ะแม่
ค่ะ สุดท้ายก็ใส่ ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบขมิ้น ค่ะ
ใส่เลยครับแม่จ๋าโอ้โหสุดยอดเลย
ขมิ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดได้แล้วมะนาวก็ใส่ถ้วยนี้
มะนาวเดี๋ยวใส่ แม่บีบเลยแม่บีบเลยแม่บีบเลยเดี๋ยวให้แม่บีบมะนาวมะนาวก็คือเคล็ดลับก็คือบีบใส่ถ้วย
ค่ะ
เวลาบีบทำไมเรื่องอย่างนี้ ทำไมเรื่องอย่างนี้เพราะอะไรเก่ง
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
เอาละครับ เสร็จแล้วครับผม แกงปลามะเฟือง
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนา
แต่ก่อนไปชิมนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านอลงกรณ์รัชตเมธีรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายและก็ผู้ใหญ่พรนะครับเป็นประธานที่ปรึกษาคุณนพคณานะครับผมจากสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทั้ง3ท่านเลยครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ครัวบุญชูนะครับนะฮะสาวสวยประจำจังหวัดหนองคายคราวหน้าจะพาคุณผู้ชมไปชิมของอร่อยที่ไหนอย่าลืมติดตามครับผมวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณคร
เที่ยวัไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
บ
ยกขยี้ตี 4:40